เอาคุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์ฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพของความเดือดร้อนอย่างหนึ่งก็คือ ฝนมันมาเนี่ย4 โมง 5 โมง แล้วก็น้ำท่วมขัง คนที่จะต้องกลับบ้านต้องโดยสารรถประจำทางนี่โอ้โหลำบากนะครับบางคนตกค้างเลิกงาน5 โมงเย็นกลับถึงบ้าน 2-3 ทุ่มก็มีมันไม่มีรถครับรถติดรถวิ่งไม่ได้ปัญหาหลากหลายเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็ทางสิงห์อาสาครับได้มีการจัดโครงการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนครับสิงห์อาสาได้จัดโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ เปิดให้บริการรถรับส่งประชาชนฟรีครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกา 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน2 สายด้วยกันครับสายแรกสายที่ 1 สายเดินรถ จากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ไปกับรถใต้สะพานก่อนข้ามแยก5 แยกปากเกร็ดนะครับแล้วก็ไปที่ เซ็นทรัลรามอินทรา ก็วิ่งแจ้งวัฒนะไปเลยตรงไปเลยนะครับไปรามอินทราแล้วก็ไปจอดที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนตั้งแต่เวลาประมาณ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนี่สายที่ 1สายที่
ครับ
2ครับสายเดินรถจากโลตัสลาดพร้าว ไปที่ป้ายรถเมล์ที่ยูเนียนมอลล์แล้วก็ตรงไปเส้นลาดพร้าวครับไปที่เดอะมอลล์บางกะปิตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งจะเปิดให้บริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่อเนื่องไปเลยนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นครับ
อืมนะฮะ